ไปเชิญไปเชิญท่านมา
ทำไมอะลูก เต้ย ไม่ร้องไม่ร้องเข้มแข็งลูก ต้องสู้ หนูฝันอยากมาตรงนี้ใช่หรือเปล่า หนูฝันเองใช่ไหมแม่ไม่ได้บังคับหนูมาหนูต้องสู้ หนูต้องสู้เข้าใจหรือเปล่าหนูเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำหนูต้องมีความอดทนต้องอึดเข้าใจไหมห้ามห้ามอ่อนแอเต้ย มันอีกนิดเดียวหนูต้องอึดเข้าใจไหมต้องสู้ต้องสู้ให้ได้นะลูกพ่อฝากมาว่าพ่อแม่รักหนูที่สุด
หนูก็รักแม่กับพ่อมาก
รักที่สุดแล้วนะลูกนะหนูต้องสู้
ไม่ขอโทษนะถ้าเป็นเด็กไม่ดีไม่ขอโทษนะ แต่จะไม่ทำให้แม่เสียใจแล้ว
ลูกลูกลูกไม่เป็นไรเต้ย
แม่ไม่ขอโทษ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจแม่ได้รักแม่ได้รัก
ต้องเข้มแข็งไม่เอาฟังแม่ก่อน ฟังนะฟังฟังตาดูตาแม่ก่อน ดู อีกไม่กี่อาทิตย์ฟังอย่าเพิ่งร้องไห้หยุดก่อนตั้งใจให้เข้มแข็ง ต้องต่อสู้ต้องอดทน เรารู้ใช่ไหมว่าแม่เหนื่อยพี่ปอนลำบากมาก ฟังแม่นะ ตั้งใจฟังดีๆมองแม่หน้าแม่ อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วฟุกก็จะถึงฝันแล้วรู้ไหม ถ้าฟุกไม่ตั้งใจรู้ไหมอุปสรรคของฟุกคือตัวเอง คือตัวเองเท่านั้น ทุกคนเหนื่อย ล้ามากพี่ปอนเหนื่อยมากๆแม่ก็เหนื่อย ฟุกก็ต้องตั้งใจขยันต้องขยันต้องขยันให้มากกว่านี้เยอะๆเลยเข้าใจไหม เพราะว่า ฟุกฟุกฟุกรู้ไหมแม่จะบอกฟุกฟุกขยันแค่สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นฟุกนึกว่าฟุกเหนื่อยมาก แต่ข้างนอกเขาเหนื่อยหลายเท่าแล้วป้าน่ะ ป้าดูฟุก
ดูหนูซ้อมน้อยอะลูก ต่อไปนี้เช้าขึ้นมาแม่จะดูหนูทุกวันนะ
แม่ดูตลอด
ดูตลอดแม่เห็นหมดทุกอย่างเต้ยนะเพราะนั้นหนูปรับปรุงได้นะลูกนะที่บอกหนูจะเปลี่ยนแม่แม่
แม่ดูเต้ยทั้งวันเลย
ใช่ใช่ตลอดตั้งแต่หนูจนถึง แล้วรักหนูที่สุดเข้าใจไหมลูก
แม่บอกแม่ดูแล้วคน
ได้ ได้แม่ดูดูแลอยู่แล้วนะคราวนี้หน้าที่หนูอะนั่นลูกนะหน้าที่หนูหนูต้องรู้ว่าต้องทำอะไรเข้าใจไหมหนูจะมาเล่นไม่ได้นะลูกโอกาสมันอีกนิดเดียวเข้าใจไหมเต้ยหนูต้องตั้งใจซ้อมเยอะๆนะ เช้าขึ้นมาแม่จะดูว่าหนูซ้อมไหมมัน มันอีกนิดเดียวนะเต้ยนะมันอีกนิดเดียวเท่านั้นนะเข้าใจไหมอีกนิดเดียวมันอีกอึด
เขาจะให้เอาไว้หนูกันได้ไหม
อีกอึดอีกอึดเดียวแล้วว่ามันเขา
เขาจะให้เอาไว้หนูกันไม่ไหวอ่ะ
ให้อภัยหมดแหละลูกนะพ่อแม่ไม่โกรธลูกอยู่แล้ว
ไม่กลัวคนอื่นไม่เข้าใจเต้ยอ่ะ
ตูจะ ช่างเขาปล่อยนะหนูทำดี
ถ้าเขาไม่โหวตเต้ยอ่ะ
หนูหนูคิดแต่แบบนี้เต้ยหนูอะฮะเขามีคนให้กำลังใจ
ทวนแล้วก็ตั้งใจแล้วเพราะว่าคนข้างนอกเขาก็ทั้งแฟนคลับทั้งอาจารย์ที่ พัทยาทั้งขอนแก่นเขาก็เป็นกำลังใจให้ดีมากๆแม่ไปหาท่านท่านดีกับเรามากๆเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเขาจะเสียใจว่าเรา ไม่ตั้งใจเลยอย่างเงี้ยเราจะไม่พูดเรื่องของคนอื่น เพราะอีกไม่นานได้อีกแค่นิดเดียวเราก็ไปถึงฝันแล้ว เรา ไม่มีใครยากมากที่คนจะได้เข้ามาขนาดนี้เราอย่าลืมเราอย่าสนุกเกินไป เราต้องคิดย้อนไปแล้วต้อง
มาที่เริ่มนั่งนะครับหนูกราบสวยๆนะลูกนะ
แม่ขอโทษนะที่ทำให้แม่เสียใจให้แม่อายคนอื่น
ไม่เป็นไรลูกนะหนูโตแล้วคราวนี้หนูจะได้มีความคิดเยอะๆนะลูกนะตั้งใจต่อไปนี้นะลูกนะตั้งใจนะไอ้ที่ผ่านไปแม่ไม่ไม่โกรธหนูนะลูกนะเข้าใจไหมลูกนะ
แม่ห่วงพ่อกับแม่มากเลยอ่ะ
ตั้งใจซ้อม เออถ้าหนูห่วงหนูต้อง
ไม่คิดถึงพ่อกับแม่มากเลยอ่ะ
เออเออเข้าใจลูกนะถ้าหนูห่วงหนูรักพ่อแม่หนูต้องตั้งใจนะลูกนะครูสอนอะไรหนูต้องรับให้หมดเข้าใจไหมคะมันเป็นโอกาสของหนูแล้ว
ตั้งสมาธิแล้วก็ทบทวนคักๆว่าเรามาทำอะไร เรามาทำอะไรแล้วคนที่อยู่คอยเป็น ไอ้แฟนคลับเราอะทั้งพ่อทั้งป้าทั้งทั้งป้าทั้งพี่ปอนทั้งหลายๆคนอะเขาหวังฟุกมากถ้าฟุกทำดีเขาก็ดีใจเขาก็มีกำลังใจ แต่พวกพี่ปั้นพวกอะไรเขาก็โหวตให้ทุกอาทิตย์ ฟุกรู้ใช่ไหมฟุกไม่ค่อยตั้งใจ ฟุกเหนื่อยไหม แต่ฟุกเหนื่อยแค่หนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง ฟุกทำทำได้ไหมแม่บอกอะไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นไม่ต้องแวะซ้ายแวะขวา เราตั้งอย่างเดียวเราฝึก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 เราเหนื่อยเราหยุดพัก เราหยุดพักเราลุยใหม่เราต้องลุยแบบแม่นี่แม่ตัวอย่างลุย เกิดเป็นคนต้องลุยเราต้องรู้ว่า ความฝันเราคืออะไรจุดมุ่งหมายเราคืออะไรเรามีหน้าที่อะไรเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้ครูในนี้รักเมตตาสงสารไม่ใช่ย่อย่อแย่แย่ไปหาเล่นแบบนั้นไม่เอาเรื่องใครก็ไม่พูดไม่จับกลุ่ม
ทุกอย่างที่หนูทำอะนะที่ไม่ดีหนูก็อย่าทำหนูโตแล้วเข้าใจปะ นะโอเคนะลูกนะ เวลาแม่เนี่ยน้อยแต่แม่ตั้งใจมาหาหนูอะนะลูกนะ
ขอโทษนะที่ได้เจอแค่สองนาทีเอง
ไม่เป็นไรลูกนะมันอยู่ที่ใจนะลูกนะอยู่ที่ใจ
รอเจอแม่ตลอดเลย
เออเข้าใจลูกเข้าใจนะแม่รู้นะแม่รู้แม่รู้โอเคลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะหนูหนูต้องเปลี่ยนคำที่หนูเขียนนะทุกตัวอักษร ค่ะ นะเปลี่ยนเปลี่ยนภาษาไทยที่หนูเขียนติดไว้หัวนอนหนูเปลี่ยนได้ใช่ไหมลูกแล้วภาษาภาษา
เข้าใจไหม
แม่ครับตาดูได้ไปส่งแม่หน้าบ้าน
แล้วกราบแม่ก่อน เออ ขอให้โชคดีเด้อลูกเด้อนี่ครูใหญ่ก็เป็นกำลังใจให้อย่างคักเลยครูใจรัก ทุกคนรักหมดเลยอย่าเดินโฉเฉเด้อลูกเด้อเดินให้ตรงพุ่งตรงอย่างเดียวเลยเด้อลูกเด้อ
อ่าผ่าเผย
หนูนอนแม่ถึงจะอาบน้ำนอน
พุ่งเลยนะพุ่งไปให้ถึงฝันให้ได้เด้อแม่เป็นพระมาช่วยแล้ว
เป็นกำลังใจลูกพ่อกับแม่เต็มที่กับหนูเข้าใจไหมเป็นกำลังใจให้หนูตลอดนะ
อืม ป้าก็ดูตลอด
โอเคนะลูกนะสำคัญคือตั้งใจความพยายามนะคะอดทนสู้นะเพราะว่าอันนี้คือความฝันของหนู
เอากราบให้แม่ อยู่ไหนกัน
นะลูกนะตั้งใจอีกนิดเดียวนะเต้ยนะโตแล้วนะลูกนะโอเคลูกนะอันนี้พ่อฝากการ์ดมาให้หนู นะ
แม่ทำการคุณแม่ให้แม่ด้วย
จ้ะจ้ะ
แม่เอาไปอ่านนะ
โอเคลูก
แม่อยากถ่ายรูปกับแม่รูปหนึ่งได้ไหม
ได้เดี๋ยวครูถ่ายให้ลูก
อ่ะให้ครูถ่ายให้นะไป
มา มาวันนี้แม่เอาขนมมาให้เห็นป่ะ
ของโปรดหนูอะเดี๋ยวแบ่งเพื่อนๆทานด้วยลูก
อืม
โอ้ยไม่เคยกิน
เออเออเออ
อ๋อมีอันนั้นด้วย
อ่ะเอาตรงมุมไหนมุมไหน
อ่ามุมนี้เลย หนึ่งสองสาม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เนี่ยหนูรู้ไหมคุณครูใหญ่สอนเนี่ยเหมือนที่แม่พูดทุกคำไหมลูกคะเหมือนใช่ไหมลูกแล้วแม่น้ำตาไหลเลยตอนเช้าแม่ดูครูใหญ่สอนวันที่จะออกจากบ้านมาไปคอนเสิร์ตเนี่ยคือมันมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหนูต้องตั้งใจนะลูกนะ
ลูกอ่ะ
ทำเต็มที่นะลูกนะเวลามันไม่ใช่นั่นนะอีกแป๊บเดียวนะลูกนะอดทนอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว แม่นึกถึงตอนว่ายน้ำอ่ะตอนเราจะแตะขอบสระมันอีกเอื้อมเดียวสวัสดีค่ะสวัสุดีค่ะ
แม่คุณแม่ค ณแม่พี่เต้ยนะคุณแม่ครับน้องสวัสดีน้องแตงไทย
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะเหนื่อยกันไหมลูกสวัสดี
น้องเบ
แม่คงจำ
ค่ะ
ลครับน้องบีม
ชื่อได้ทุกคนใช่ไหม
ได้ค่ะแม่ดูตลอด <laughs> ดูตลอดลูกเออ
ไม่ไปส่งแม่
สวัสดีค่ะน้องแนนเป็นไงลูกพี่เต้ยดูป่ะ
น้อง
ไม่ดู
ไม่ดูไม่ดูช่วยช่วยกันเตือนนะลูกนะซ้อมซ้อมเยอะๆได้ เดี๋ยวคุณ
ส่งตรงประตูได้ไหม
อ่าอ๋ออ๋อ
ส่งมาคนนี้
ตรงนี้
อ๋อเหรอให้ส่งให้ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
นะหนู
อ่าถ่ายรูป
ไม่ลืมกัน
ท้ายเหมือนวีฉันอะ
ไม่เป็นไรครั้งนี้
มันลุ้นนานแล้วเลย
แต่ลุ้นมันก็เหนื่อยจริงๆอ่ะเมื่อไหร่จะมาอย่างเงี้ย ฉันจะขอให้